สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพกะได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง ผู้ใดบ่หมานตำไทย ไปตำลาวต่อเนาะพี่น้องผู้ใดหมานตำไทยก็ไปตำลาวต่อนะจ๊ะดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ทันเลขไปเลยนะจ๊ะ อันตำลาวบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องมื้อนี้อาจารย์เพิ่นบ่ค่อยลงเนาะจ้ะมาเบิ่งแนวทางของแอดเต้เนาะงวดที่แล้วเข้า542ว่าซั่นเลขเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะ งวดนี้เพิ่นจับได้พี่น้องจ้ะมี16 17 12 26 27 67ว่าซั่น สามตัว617 612 172 1 672เนาะจ้าแนวทางของแอดเต้ลองเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นจับ3ตัวให้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่ว่าซั่นเด่น5กับ9ว่าซั่น19 45 59 69 91 41 51และ61มักกระจวดจาดน้ำเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นงวดที่แล้วเด่น2กับ3มา2เนาะจ้ะงวดนี้เด่น8กับ9ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ มักกระจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆเนาะตำลาวตำลาวว่าซั่น <laughs> ตำลาวมื้อนี้พี่น้อง4516 516ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า5310 10 17 43 53เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวแอดนางฟ้าน้อยบอกเด่น7กับ2เนาะจ้ะ52 52 75 76เนาะค่ะเบิ่น22 77เน้น72 62 672เนาะค่ะพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางละอ่อนเหนือเนาะลางวันที่แล้วเข้า42วันนี้39 30 59 50 69และ60เน้น39 30และ59 50เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางบนเนาะ87 97 85 95เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของยายไพศรีเนาะมื้อนี้ยายไพศรีแถม3ตัวงวดที่แล้วยายไพศรีเข้า42เนาะจ้ะ มาถึงเด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เด่น5กับ9เนาะจ้ะ59 52 51แถม259พี่น้องมันมา3ตัวก็เลยมี3ตัวจับเอามาจับหมุนอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะ 81 82 91 และ 92 เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์เนาะ เด่น 7 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอมี 70 72 74 80 82 84 3 ตัวแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ จวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าจังซี่ละ หน่วยบน หน่วยล่าง 126 มาโตเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเข้า 4 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ 126 ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางบนล่างของแอดเคอีเนาะค่ะ 6 กับ 9 มาโตว่าซั่น งวดที่แล้ว 7 กับ 4 มา 7 เนาะจ้ะ มา 4 4 บน 4 ล่างเนาะค่ะ งวดนี้ 9 กับ 6 เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นเลขตารางเพิ่นเนาะ 203 194 เนาะค่ะ เลขตารางแอดเคอีเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดนายเนาะ แอดนายบอกว่าเด่น 1 เนาะค่ะเนาะ รูดยาว 1 ไปเลยว่าซั่น 12 11 14 114 214 414 และ 014 เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะ เลขเด่นพี่น้องจ้า แคปหน้าจอ ตัวใดเด่นเพิ่นจะขีดปากกาสีชมพูไว้เนาะพี่น้องเนาะ ยายไพบ่หมานพี่น้อง เลขอั้นยายไพบ่ค่อยมักปานใดเลย บ่มีเงินจวดเนาะ บ่มีเงินจวดนำเพิ่นก็เลยบ่หมานเนาะค่ะ ถ้ามีเงินจวดก็สิหมานนำเพิ่นอยู่หั่นล่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเงินจวดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเงินจวดก็เลยบ่ได้จวดนำเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ยายไพเว้าความจริงเนาะพี่น้อง เว้าความจริงว่าบ่มีเงินจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้อง ยายไพอย่าบอกเซียนพยัคฆ์ เซียนพยัคฆ์เพิ่นเพิ่งมาเนาะ เพิ่น แนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะพี่น้อง จดเลยเนาะค่ะเนาะ เด่น 4 กับ 5 เนาะจ้ะ 40 45 49 65 75 85 อันนี้คือแนวทางเซียนพยัคฆ์ อ่านอยู่ต่างหากเด้อพี่น้อง อ่านอยู่ต่างหาก ให้พี่น้องจดเอาเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดไพ แอดไพมาแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางแอดไพเนาะ แอดไพบอกข้างบนรูด 5 เนาะค่ะ เน้น 59 51 เนาะค่ะเนาะ ชุดเต็มแคปหน้าจอ บาดที่นี่ข้างล่างเด่น 7 กับ 1 เด่น 71 72 เนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเนาะจ้ะ พี่น้องเอาไปเฮ็ด 3 โตได้เนาะ 4 โตได้เนาะ 7159 7259 7359 เนาะพี่น้อง มักกะพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ นี่แนวทางของแอดไพบรรเลงเลข ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง บ่หมานตำไทย อาจจะเพิ่นผิดเลข 4 ตัวเดียวเนาะค่ะ นะคะ ซั่นก็เข้า 3 ตัวเพิ่นคือกันเนาะ 7 เพิ่นอีหยังวะพี่น้อง 747 เนาะค่ะ มันออก 797 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มลำชีว่าซั่น เด่น 067 069 079 ว่าซั่นพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบ่าวไทยหย่อเนาะ เพิ่นบอกว่า 767 677 867 687 67 687 เนาะค่ะ 6777 ข้างล่าง 66 ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยพี่น้อง แนวทางคอคนค้นสูตรเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 31 35 31 37 39 51 57 และ 59 อุ้ยชนกับยายไพศรีอีกเด้อพี่น้อง ยนกับชนกับยายไพกับ51กับ59เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตำลาวตำลาวของแอดสมัยงวดที่แล้วเข้า 42นะจ๊ะงวดนี้มาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะเด่น0กับ9ว่าซั่น แล้วก็ข้างล่างอีกแถวหนึ่งกับ6012เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่าเด่น4 4 6 4 7 4 8 และ 49เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนเนาะแนวทางเด่นบนลาวว่าซั่นงวดที่แล้วเข้า2เนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า3กับ5มาโตพะนะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่ง3โตเพิ่นบาดพี่น้อง316 516 36 56 16เนาะค่ะกัน13 15นะคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะ เพิ่นบอกว่า75 76ว่าสั่น7 57 75 67 76เท่านั้นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมเนาะแอดสมบอกว่าอ้าวแคปหน้าจอเลยเป็น4โตของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ อาจารย์เมทัศน์เนาะค่ะ06 08 97 07 96 98เนาะค่ะ3ตัวแคปหน้าจอบ่ได้เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเสียงบ่ค่อยมีไอย่ามขึ้นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มลำชิเอ้ยแอดมีเนาะแอดมีบอกว่าฟัน4 41 44 48 18 148เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะลูด6 60 61 67 68และ69ว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินลุงนินบอกว่าฟัน1ว่าสั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แม่นบนเนาะค่ะตามเล่ามื้อนี้471 481 491 41 51 61 71 81และ91เนาะค่ะ อาจารย์แม่นบนเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ บักคำหน่อยเนาะเด่น6 6 1ว่าสั่นชุดวินอยู่ที่1567นะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เป็นแนวทางของอัน เกษตรหน้ายาเนาะจ้ะ วัดใจไปเลยว่าสั่นนักๆ16 56 36ว่าสั่นชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าเด่น1กับ6 6 1 4 1 6 0 8 1 4เนาะจ้ะ06 04 10 14 26และ46เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ เพิ่นบอกว่าบนรางเด่น1ว่าสั่นเนาะจ้ะชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของ สายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าเอาเบิดละพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายบ่ค่อยมีเลขเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยมีอาจารย์เพิ่นลงเลขเนาะมื้อนี้เนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางตำเล่าให้ไปแย่ไปสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า